iSteam ร้านขายเกมแท้ราคาถูกต้องที่นี่เท่านั้น www.isteam.in.th
เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านสู่ช่องของ Gamerfusionbaseth Thailand นั้นอยู่ผมตามเคยกับนาย KitaroMan นะ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Tree of Savior นะครับผมก็เป็นเกมที่หลายคนติดตามและตั้งตารอที่มาเปิดเซิร์ฟอินเตอร์ฮะ ตอนนี้ผมได้เล่นเซิร์ฟ SEA หรือ Southeast Asia นะครับผมก็เป็นเซิร์ฟที่ใกล้ๆกับบ้านเราเนาะก็ ถามว่า ping เยอะไหมก็ พอได้ฮะเล่นพอได้มา เราเข้าเกมกันเลยดีกว่า ตัวที่ผมสร้างตัวละครมาก็จะมี Ranger โอ้เยอะครับ แล้วก็มีหมอ แล้วก็มีนักเวทครับผม เซิร์ฟเนี่ยไหมฮะ เซิร์ฟค่อนข้างที่จะโล่งครับ เพราะว่าเป็นเซิร์ฟเปิดใหม่ฮะ เซิร์ฟ SEA คนไทยก็จะเล่นเซิร์ฟนี้เยอะเพราะว่า ping น้อยนั่นเอง มาเราเข้าไปเลยดีกว่า เกมนี้ก็จะมีกลิ่นอายความเป็น Ragnarok เพราะว่า เป็นผู้สร้างเดียวกันนะ ตอนนี้ ผมก็มาอยู่ในดันนะครับผม ตอนนี้ผมได้เปลี่ยนคลาสแล้วนะ ตอนแรกมาผมเป็นนักเวท wizard เป็น wizard แล้วผมก็เปลี่ยนคลาส แล้วเราก็ มาดูระบบของเกมนี้กันก่อนดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้างก่อนที่เราจะเริ่มเล่นนะ เกมนี้เราสามารถใช้จอย Xbox 360 ได้นะผมก็เป็นเอาจอยมา ควบคุมได้ อันนี้ก็จะเป็นหน้าต่างที่ว่าเอาไว้อัพค่า stat ต่างๆในร่างกายของเรานะครับผม ผมเล่นสายเวทแน่นอนนะผมต้องอัพ INT แล้วก็ SPR นะผม เพื่อเพิ่ม พลังอะไรเขาเรียกว่า เพิ่มพวก หลอดเวทให้มันเยอะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราอัพแต่ INT เนี้ยคือ damage จะลง INT เยอะไง พอเราใช้ท่าบ่อยๆเงี้ยเวทมันหมดไวก็เลยต้องอัพอันนี้ติดตัวไว้ด้วย การเก็บเวลของเกมนี้ก็ค่อนข้างที่จะง่ายนะ ตอนนี้ผมเวล 28 แล้วแต่ ผม quest ผมอะอยู่ที่ quest ที่ 40 นะ ผมก็ลงคนเดียว สามารถเล่น solo player แล้วก็ถ้าหากว่ามีเพื่อนนี่ก็โอเคนะ เกมนี้โอเค สังเกตหลอดด้านล่างครับจะมีสีเหลือง เป็นหลอดสีเหลืองแล้วก็หลอดสีเขียวครับผม สีเหลืองนี่คือเวลามันเต็มหลอดปั๊บ เราจะสามารถอัพค่าอันนี้ได้ มันจะให้มา1แล้วเราก็กดบวกบวกไปเลย ถ้าเกิดว่าสีเขียวนี่เต็มนะฮะ ผมปั๊บ เราก็จะมาอัพค่า skill แล้วได้ครับผม มันจะมี skill มี point บวก1แล้วก็มาอัพปั๊บ ถ้าเกิดว่าตอนแรกเราเล่นมา คลาส15ปั๊บมันก็จะมี quest ให้เปลี่ยนคลาสนะครับผม แล้วอีกต่อไปนี่คือ อีกคลาสหนึ่งผมไม่แน่ใจว่าผมต้องเต็มเท่าไหร่ตรงเนี้ยตอนนี้ผมได้7ละ ตอนนี้ผมอยู่ในดันการควบคุมก็ง่ายๆครับผมลูกศรขึ้นลงซ้ายขวาด้านหลังครับ เราสามารถใช้จอยเล่นก็ได้นะผมย้ำอีกทีหนึ่งแล้วว่าเราสามารถใช้จอยเล่นได้นะผมเพราะว่าเกมนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่ถนัดการใช้คีย์บอร์ดก็ใช้จอยเล่นได้ นะฮะก็ควบคุมง่ายครับเหมือนกันเหมือนเราเล่นเคาน์เตอร์เล่นเกม FPS ทั่วไปครับผม แล้วก็กด X จะเป็นกระโดดครับผม กด Z จะเป็นโจมตี แล้วก็ เหมือนเดิมฮะเหมือนเกมทั่วไปเลยกด A S D อะไรเนี่ยตาม skill ที่เราตั้งเอาไว้ครับผม Q W E ตามที่เราตั้งไว้แหละ ก็คือผมรู้สึกว่าเกมนี้ ค่อนข้างที่จะกดง่ายนะเพราะว่ามันอยู่ในละแวกเดียวกันอะ มันอยู่ในปุ่มเดียวกันอะ เวทนี่ก็คือแบบว่า โซโล่เดียวก็ได้นะแต่ก็ ต้องดูจังหวะครับผม เราไป ไอ้นี่ไม่ได้เพราะว่าเลือดเราน้อยไง ประเด็นคือพวกเวทอะเลือดน้อยแต่ damage เราแรงครับผม บอกเลย
Playground.
วางไฟฮะ อันนี้เป็น skill ใหม่ฮะที่ได้มาจากการ up rank ของตัวเอง up class ตัวเองแล้ว เป็น skill วางไฟครับผม เน้น damage ที่ไฟ รู้สึกว่า โคตรแรงครับผมบอกเลย มันจะให้กลิ่นอายการเล่น Ragnarok คือผมบอกเลยว่าผม ไม่ได้เล่น Ragnarok อ่ะ ผมชอบเกมมันภาพสวยน่ารักดีครับผม สำหรับใครที่เล่นแบบ solo player แล้วอยากหาเพื่อนก็สามารถติดต่อมาได้ทางเพจ Gamerfusionbaseth นะผม มาเล่นผมได้นะ ผมก็ไม่ค่อยรู้พวกระบบเกมอะไรสักเท่าไหร่ แต่โอ้โหภาพน่ารักมากครับผมบอกเลย ระเบิด
어스티.
บึ้ม เรียบร้อย เป็นปุ๋ยเลยฮะ ยังไม่ตายนี่ เอ้ยลืมไปผมต้องไปเมืองอะไปซื้อพวกขวดเลือดขวดอะไรไปขายของก่อน การที่เราจะไปเมืองได้นะฮะเราก็ง่ายๆครับ กด M ขึ้นมาแล้วก็สังเกต เนี่ย เหมือนเป็นรูปปีกนกอะ่ะ มันคือจุดที่เราจะไว้ warp แล้วก็ไปนั่งคุกเข่าซะ ขอพรแล้วก็ warp <laughs> ขอพรว่าข้าแต่ผู้เป็นเจ้าขอ warp ไปยังเมืองได้ไหมเอ่ย ไปลอยหายไปเลยครับผม เข้าเมืองค่อนข้างที่จะ lag ฮะบอกตรง ไม่ค่อนข้างแหละแม่งโคตรแหลกเลย เพราะว่าเมืองนี้ศูนย์รวมประชาชนเลยฮะ เข้ามาปั๊บเซิร์ฟแดงนะ นี่คือของที่ผมได้จาก quest ล่าสุดที่ผมไปทำมา คือตอนนี้เวลที่ใส่สามารถใส่ได้คือเวล40คือผมเวล28ไงแต่ผม <laughs> ไม่ผ่าน quest มาแล้วอ่ะ ผมไปลุยเดี่ยวเลยหมาใครวะจับต้มกินซะว่า ตอนนี้ผมก็จะมาซื้อยาผมซื้อหยุกซื้อยาธรรมดาครับสายเวท เลือดหดไวเป็นธรรมดา ให้ตายให้ประพาเสขายของก่อนธนูไม่รู้ได้มาทำไมแต่ขายได้ราคาครับผม ขายหมดอะตอนนี้นี่คือการ์ดครับเหมือนเราเล่น Ragnarok เลยมันจะมีการ์ดเราไปสู้บอสอะไรได้จะมีการ์ดอันนี้ผมก็ผ่านบอสมาฮะก็ได้หลายตัวแล้ว <laughs> ซื้อไปซื้อมาตังค์หมด โอ้ยทำไมมีแต่ตัวตีใกล้วะมีแต่ตัวตีไกลไหมพูดผิด อันตรายนะเนี่ยอันตรายเราสักจึกไหม โบ๊ะ สังเกตได้ว่าเราทำหาอะไรมันไม่ได้เลยโบ๊ะ ต้องทำใจครับผม เรามัน โบ๊ะ โบ๊ะบะแล้วบะแล้วบะแล้ว ต้องทำใจ ถ้าเราตีเดี่ยวอย่างนี้เราไม่คุ้มแน่นอนครับที่เราเสียมานาไปไม่คุ้มแน่ๆฉะนั้นแล้วเราต้อง ตีแบบเป็นหมู่ครับผม แต่เราก็ต้องดูดีๆฮะ ว่าเรา ไหวไหม ตอดมัน เนี่ยฮะผลเสียคือที่เรามาตีตัวตีไกลนะครับผมเพราะว่า ถ้าเรามาตีตัวตีไกลใช่ไหมมันจะยืนยิงเราได้มันจะไม่วิ่งเข้ามาวงไฟอ่ะ นี่คือข้อเสียเปรียบ ฉะนั้นแล้วเราต้องตีตัวตีใกล้
힘이요. Playing ground.
เพราะว่ามันจะได้คุ้มกับที่เราใช้ วางเพลิง
어스키.
ระเบิดแม่งไม่โดนอีกระเบิดไม่ได้อีก เห็นไหมฮะเราจะเสียเปรียบมากเลย เพราะว่าเราเวลน้อยด้วย ต้องไปหาพวก มอนตีใกล้ฮะ วางเพลิงไว้โอ้สบาย เวลแบบขึ้นพวดพวดเลยอะ เพราะว่าเวลเราค่อนข้างที่จะขึ้นไวเอ้ไม่ใช่เวลขึ้นไวดิ skill เราแรงเราก็ไปดูดฮะดูดนั่นแหละตีมา แสบดากบอบัดนี้ นั่นปาร์ตี้โอเครับเลย ไหน นี่ใช่ไหมคือปาร์ตี้เรา เอาสิเอาสิ ไปไหนแล้วปาร์ตี้เอาดิ ไป เพลิงวางเพลิงวางเพลิงเผาศพ แปะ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 เหมือนเล่น Ragnarok นะบอกเลย support เพื่อน support เพื่อน support เพื่อน บึ้มผิดทาง support เพื่อน ชาร์จพลังขึ้นเต่านี่ถึงกับเหม็นสาบเลยทีเดียวเตะตีไกลตีไกลอ่ะ ไอหัวเห็ดไอหัวเห็ด ไปไหนละ เอ้ยฮัลโหล my friend เพื่อนเราไปแล้วครับผมเราต้องตามเพื่อนดีๆนะฮะ เดี๋ยวมันจะเตะเราออกตี้ได้ครับผมตอนนี้เรามีเพื่อนแล้วก็ เล่นสบายเฮ้ยอะไรวะ โอ้ตีบอสเหรอเนี่ยอย่าบอกว่าบอสนี้ผมผ่านได้ตัวคนเดียวครับผมวางเพลิงสบายใจ มันล่อให้บอสมาเหยียบอย่างเดียวครับผม นี่ กระจอก ตัวนี้กระจอกบอกเลยเสมอไหร่ล่ะ ไป นักดาบนักดาบบอกเหตุผลที่ผมไม่เล่นนักดาบเพราะว่ามันเป็นประเทศไทยครับผมปิงไทยผมไม่อยากจะเสี่ยงกับมันเท่าไหร่ จังหวะนี้แหละ จังหวะนี้แหละวางเพลิง ผมเป็นนักวางเพลิง สังเกตเลือดนะครับผมเลือดมันจะลดลงไปเรื่อยๆครับผม นะ แปะ เฮ้ยจะตายเอาจะตายเอา เวทจะเล่นเวทนี่ต้องระวังครับผม โอ้รู้สึกว่า นักดาบเราโอ้โห คนมึงมาจากไหนวะเนี่ย โอ้เวล70พระเจ้าพระเจ้า เพื่อนกูอยู่ไหนวะ <laughs> my friend hello my friend ไปส่ง quest ซะไอ้หนู มาจัดอีกสักชุดตรงนี้ วางฟิลไฟดิ รอแบบ นี่ตรงนี้แหละจุ้มจุ้ม ฟิลไฟ ตามด้วยพาราโด แบะหน้า แบะหน้า วาง ลูกไฟ บอลเพลิง เออ ยายกูโมโหนะ เรียบร้อย เป็นปุ๋ย เป็นปุ๋ย เป็นว่าใครสนใจเกม Tree of Savior อย่าลืมนะ เพราะว่าตอนนี้เปิดให้เล่นเป็น free to play เรียบร้อยแล้ว แต่สำหรับคนที่ซื้อ patch นะฮะ จะเล่นได้ตั้งแต่วันที่ 29 มีนาที่ผ่านมาเนี่ยแต่ว่าใครที่ยังไม่ซื้อ patch ของมันนะฮะ ก็ นู่นแหละ เล่น 30 29 หรือ 30 เมษายนเนี่ยผมจำไม่ได้ฮะ สำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม